แล้ว
หนักบ่
โอ้ย
อยู่ไกลปลายกงอยู่
เรียบร้อย
ปลายยังกงอยู่ดอก
บ่ได้ก็บ่รู้สิว่าทางใดล่ะเนี่ย คันบ่หลุดอะนะ
มันบ่หลุด หลุดไป
<laughs>
นินดิ นินเหรอตะเพียน
นินวะ ลอย
ถ้าบ่นินตักได้
นินเกาะข้าง
ตะเพียนดิ
เกาะแอว โอ้ ลอย
โอ้ นิน นินเหรอ ตักบ่
ตัก ตักไงอะ
ตัก ตักเอา ตักปลานินหน่อยฮะ ปลาตะเพียนบ่ตักหรอก โอ้ อยู่แล้ววะ ตักได้เนาะ ตัวไง
เก็บเครื่อง
เห็นบ่ล่ะ
พอดี ที่ตักปลานี่นะ
ได้แล้วเว้ย กู ปลาปิ้ง
ครึ่งโล
ปลาปิ้ง
ครึ่งโลได้อยู่
แต่กระสังบ่มีดอก กระสัง
เนี่ย
เลย
เนาะ
เอามีติ
บ่มีหยังได มันมีแต่ปลาบูกับปลาตะเพียนอยู่หั่นนะ ปลานิลบ่มีตัวหรอก
ปลานิลแก้วให้
ให้เบิดแล้ว
ให้เบิดแล้ว ตะวัดให้เบิดแล้ว
หมาน เกาะสอง สองดวงที
เด็กไว้ เด็กไว้ หลุด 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 หลุด
หลุด บ่มีค่าเนี่ยมั้ย มีบ่
เชือกแกนะ เชือกแกนะ เด็กไว้
เชือกนี่ก็ได้ฟาดถือว่า
หลุดแล้ว หลุดดวงนึงอะ
ระวังแต่เบ็ดนะ ที่เกาะมือ
อย่าไปย้านมัน บ่ อย่าไปปล่อยมันปลา ถ้าย้านมันปล่อย ปล่อยลำดิด
ชิมบ่มีติ
โอ้โห แน่นเถอะล่ะ
จับได้น้อยที เอาเลย
เบ็ดดวงน้อยเลย
แล้ว เออ เอาปลาไปจุก ยัดปลาไปก่อน
รวบปากได้ไหม
นะ จุกปลา ปลาเอาไปใส่กระชังไว้ก่อน จะง่าย
เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อย่ามาเกาะกัน
เอาปล่อยมาเถอะ
ไป ปล่อยแล้วก็
ดึง
ดึงไหม ไทยอีกเทื่อนึง
เห็นบ่ ตก ตักปลานิลนะ มันเข้าได้พอดีนะ ปลาใหญ่บ่ได้นะ เข้าได้แต่หัวนะ ไปไล่
เอา
เข้าเลยดิ เข้าเลยดิ
โอ้ ระดับนี้แล้ว
โอ้ ปลาบูก็ได้อะ
ได้ วะ ไอ้ตองมันยังเข้ากระชังได้เลย เตะมันไอ้ตอง
ใส่หมดไอ้ตอง
ใส่หมดไอ้ตองเข้าไปเลย ต้องจิ้วอ่ะ บอกจะว่า
เนี่ยต้องทำงานแล้วเว้ย
กระทัด กระทัดรัดดี
เบาดี
เมียแรกก็ทำงาน เมียสองก็ทำงาน
ไอ้ตักปลานิล จบปลาตะเพียนไปตักไหม